ค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งนะคะ วันนี้กับพ่อแม่พี่น้อง FC หลายหลายคนนะคะ ที่รักและเคารพของวรดานะคะ วันนี้วรดาก็ได้มาลงคลิปรีวิวผ้าซิ่นให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษเหมือนเดิมนะคะ แต่ก่อนอื่นวรดาก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะไม่ได้ลงคลิปตั้ง 2-3 วัน ช่วงนี้ดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ลมมากเลย ลมเต็มหน้าร้านนะพอ 10 โมง 9 โมงลมมาไม่สามารถจะยืนอยู่อัดคลิปได้นะคะ เพราะว่า ร้านของวรดาเป็นตลาดนะคะ เป็นตลาดแต่มันอยู่หน้าถนนเนาะหน้าถนน แล้วพอดีลมมาแล้วก็แรงมากเลยไม่สามารถจะอัดคลิปเลยได้ แล้วก็เวลาของเราก็น้อยถึงเที่ยงก็หมดเวลาแล้วคนก็กลับหมดนะคะ ลมมาน่ากลัวผ้าเต้นอะไรปิ้ววันวันหมดนะคะ อย่างวันนี้นะคะวรดาก็ไปเดินชมที่ถนนผ้าครามนะคะ โอ้ยไม่มีผู้คนเลยนะคะ เงียบเหงา เงียบเหงาไม่มีคนเลยนะคะ เดินผ่านไปผ่านมาก็เจอร้านไม่สวยก็ผ่านไปผ่านมานะคะ มันก็ปกติแล้วแม่ค้าจะมาเต็มวันนี้ฝนตกไม่มีแม่ค้ามาเลย แต่ว่ามากเลยนะคะ วันนี้ในคลิปนี้วรดาก็จะนำเป็น หมี่ขั้นนะคะหมี่ขั้นบักไม้นะคะหมี่ขั้นบักไม้สวยงามมากนะคะ มีอย่างละผืนเท่านั้นนะคะ มีอย่างละผืนละลาย วรดาจะยกในราคาพิเศษนะคะ ในราคาพิเศษเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีต่างคนก็ต่าง save ชีวิต save ดูแลตัวเองในบ้านนะคะ เพราะว่าบางคนก็ติดโควิด บางคนก็ดูแลคนที่ติดโควิดหลายอย่างนะคะ วรดาก็ผ่านมาแล้วนะคะ มันเป็นการที่ต้อง save ชีวิตทุกวินาทีเลยนะคะ ถึงเราจะไม่เป็นเราก็ต้อง save เพราะคนอยู่ใกล้เราก็สามารถจะเอามาติดเราได้ หรือเราก็จะไปหาคนอื่นได้ ทุกคนต้อง save ชีวิตทุกอย่างนะคะ แต่ก็ยังดีดีดีเยอะมากเลย เพราะตอนนี้จะไม่ได้เป็นร้ายแรงเหมือนกับโควิดใหม่ๆนะคะเนาะ เพราะว่าท่านว่าเป็นสายพันธุ์อันปัจจุบันเนี่ยไม่รุนแรง ไม่รุนแรงยังไงก็ เสียเวลาทำมาหากิน เสียเวลาดูแลตัวเอง เสียเวลาดูแลผู้อยู่ใกล้ชิดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องระมัดระวังทุกอย่างนะคะ ในวันนี้ในคลิปนี้วรดาจะขอยกผ้าซิ่น เข็นมือ ขั้นบักใหม่นะคะ ในราคาพิเศษเพียงผืนละ 550 บาทเท่านั้นนะคะ มานะคะมานะคะพบกันวันนี้นะคะ มีสินค้าดีๆงามๆนะคะ สินค้าดีๆงามๆสวยๆนะคะ มาพบกับพ่อแม่พี่น้องในวันนี้นะคะ มาสวยๆงามๆอีกครั้งนะคะ เป็นผ้า เข็นมือ ขั้นบักไม้นะคะ ขายในราคาพิเศษ อันนี้ขอยกเป็น number 1เลยนะคะ สีสวยงามมากนะคะ มีลายละผืนนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ มีลายละผืนนะคะวรดาจะยกนะคะ ขอยกเป็น number 1นะคะ ตัวนี้ขอยกเป็น number 1นะคะ ผืนละ 550 บาทเท่านั้นนะคะ ขายตามเศรษฐกิจนะคะ ปกติละขั้นบักไม้นี่เมื่อก่อนขายผืนละ 600 บาทนะคะ 600 บาทนะคะ แต่วันนี้วรดาก็ขายในราคาพิเศษเหมือนเดิมนะคะ พิเศษกว่าเดิมค่ะขอโทษขออภัยผู้ผิดพิเศษกว่าเดิมนะคะผืนละ550 บาทนะคะค่าส่งกติกาก็เหมือนเดิมนะคะ50 บาทต่อรอบนะคะสินค้า มีแต่ลดราคาแต่ คุณภาพหรือการลงทุนสูงขึ้นนะคะไม่ว่าค่าขนส่งไม่ว่าค่าน้ำมันไม่ว่าค่าด้ายไม่ว่าค่าฝีมือขึ้นทุกอย่างแต่ขายราคาลดหลั่นลงมาโอ้ย ขายของทีไรน้ำ ไม่คุ้มค่าเลยนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจนะคะอันนี้เป็น เข็นมือบักไม้นะคะเป็นฝ้ายเข็นมือบักไม้ดูดีๆนะคะมีผืนเดียวนะคะ FC ค่ะมีลายละผืนเท่านั้นนะคะขอให้ท่านดูดีๆนะคะมีลายละผืนนะคะไม่ได้มีเยอะนะคะมีลายละผืนนะคะวรดาจะยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ มีลายละผืนนะคะตอนนี้นะคะอันนี้คือ number 1นะคะมีลายละผืนนะคะวรดายกให้พ่อแม่พี่น้อง FC เลยนะคะมีลายละผืนเท่านั้นนะคะ รองเท้ายากไปไหนหาให้มา มีลายละผืนนะคะ FC มีลายละผืนนะคะตัวนี้มีลายละผืนนะคะ number 1นะคะ ขอส้นสูงนะคะ มีลายละผืนนะคะ550 บาทเท่านั้นนะคะ550นะคะ550 บาทท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอโทรหาวรดาผ้าครามได้นะคะไปตัดกางเกงก็สวยงามมากนะคะผ้าตัวนี้ตัดกางเกงสวยสวยค่ะแต่วรดาไม่ได้ช่างตัดกางเกงนะคะวรดาก็เลยไม่สามารถเอาไปตัดได้ท่านกางเกงก็งานเยอะมากเลยนะคะผืนละ550นะคะ number 1นะคะตัวนี้วรดาจะพับผ่านไปเลยนะคะท่านใดสนใจ แคปมาเลยนะคะ ต่อมาเป็น number 2นะคะ ตัวนี้เป็น number 2นะคะ number 2ขั้นบักไม้เหมือนกันนะคะเป็นเข็นมือขั้นบักไม้เลยนะคะดูดีๆนะคะ สวยงามปกติขั้นบักไม้เมื่อก่อนขายผืนละ600ถึง700 บาทนะคะตอนนี้สินค้าของเรามีนะคะมีจำนวนจำกัดแล้วก็มีลายละผืนนะคะขายในราคาถูกๆด้วยนะคะผืนละ550 บาทนะคะวรดาขอยกเป็น number 2นะคะ number 2นะคะมี number วรดาติด number ไว้ทุกผืนนะคะ number 2จ้า number 2นะคะสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ number 2นะคะ550 บาทนะคะสวยงามมากนะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเข้ามาไม่ต้องซับกาวก็ได้นะคะเวลาเราไปใส่เป็นผ้าถุงไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะคะตัวนี้สวยงามมากนะคะมีลายละผืนนะคะวรดายกวันนี้มีลายละผืนนะคะผืนละ550 บาทเท่านั้นนะคะยกดีๆนะคะยกดีๆเลือกงามๆทุกผืนนะคะไม่ผิดหวังนะคะเมื่อท่านใช้สินค้าของเราไม่ผิดหวังนะคะวรดาจะถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยนะคะงามมากนะคะ ต่อมาเป็น number 3นะคะ number 3นะคะ อันนี้ดู EP ด้านบนนะคะ510นะคะ EP ที่510นะคะ ด้านบนจะเป็น EP 510แม่ๆท่านใดที่ดูสินค้าของวรดาถ้าไม่เข้าใจให้ดู EP นะคะ EP ที่510แล้วก็เป็น number 1เบอร์2ประมาณนั้นนะคะ ถ้าตัดชุดแสกอย่างนี้ก็งามมากนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะดูดีๆ อันนี้ number 3นะคะ number 3นะคะผืนละ550 บาทนะคะ550 บาทเท่านั้นนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ตัวนี้สวยงามนะคะ สวยงามจริงๆเพราะเป็นหมี่ขั้นนะคะหมี่ขั้นเข็นมือนะคะหมี่ขั้นเข็นมือแท้ๆเลยนะคะ550 บาทเท่านั้นสวยจริงๆ550 บาทนะคะ550 บาทนะคะ อันนี้เป็น number 3นะคะ ดูดีๆนะคะ สีงามมากสลับไปตัดเป็นสปายหรือกางเกงกระโปรงรูดต่อหัวก็งามนะคะ รูดต่อหัวก็งามมากงามจริงๆนะคะ550เท่านั้นนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ตัวนี้ก็เดินเข้ามาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นดักแด้นะคะ ดักแด้เข็นมือแต่แล้วก็ยังขายในราคาเดียวกันนะคะ เนื้อแน่นนะคะ ตัวนี้เนื้อมันจะเรียบเรียบกว่าเข็นมือนิดนึง ปกติตัวนี้จะแพงกว่านะคะ แต่ว่าเราก็ขายราคาเดียวกันนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมั่นใจในสินค้านะคะ ขอยกเป็น number 4นะคะ number 4นะคะ550เท่านั้นนะคะ ซื้อไปฝากไปต้อนหรือไปตัดกางเกงไปตัดชุดขายได้มากเลยนะคะ สวยงามตัดได้ สวยไม่มีใครมีนะคะ รอบนี้เพราะสินค้าไม่มีนะคะ บางทีบางอันมันก็จะเป็นเข็นมือธรรมดานะคะ ไม่มีขั้นบักไม้นะคะ แต่ขั้นบักไม้ตัวนี้รับรองค่ะ สวยเนื้อละเอียดนะคะ สวยเนื้อละเอียดมีรองนะคะ มีรองขั้นบักไม้งามมากนะคะ ตัวนี้ยก number ไปแล้วนะคะ550 บาทเท่านั้นนะคะ550 บาทเท่านั้นนะคะวรดาพิเศษไปเลยนะคะ550 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้ฝนตกมากมากทางลมนะคะ ทางลมน่ากลัวมากเลยนะคะ ทำการค้าทำอะไรก็สะดุดนะคะ ช่วงนี้ ดินฟ้าอากาศไม่อำนวยนะคะ อันนี้เป็นเข็นมือเลยนะคะ สวยงามนะคะ สวยจริงๆนะคะ เข็นมือนะคะ เข็นมือนะคะ นี่ค่ะ เข็นมือสีคามนะคะ คามเต็มนะคะ ตัวนี้สวยนะคะ อย่างทุกอย่างในนี้มีลายและผืนเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็น number 5นะคะ number 5มีอย่างละผืนเท่านั้นนะคะ number 5นะคะ550 บาทนะคะวรดาขายในราคาพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าแม่กลุ่มโอท็อปเข้ามาไม่มีตลาดลงเลย ก็เลยเอามาให้วรดารีวิวให้นะคะ รีวิวในราคาพิเศษไปเลยนะจ๊ะ550 บาทนะคะ สินค้าเรางามมากนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ มีอยู่ในคลิปนี้มีอยู่8ผืนนะคะ ใน EP ที่510นะคะ510นะคะ EP ของวรดานะคะ510นะคะ เริ่มต้นจากเลขที่1จนถึง510แล้วนะคะ EP 510นะคะ อันนี้เป็น number 5นะคะ ต่อมาเป็น number 6นะคะ เพราะว่าวรดาติด number ไว้ทุกอันเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ ติด number ไว้ทุกผืนนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ สีเขียวนะคะ สีเขียวเหนียวซับนะคะ สวยนะคะ สีเขียวเหนียวซับงามมากนะคะ งามเนื้อเรียบนะคะ เข็นมือขั้นบักใหม่นะคะ งามจริงๆนะคะ มีอย่างละผืนลายละผืนนะคะ อันนี้วรดาขอยกเป็น number 6นะคะ FC ค่ะ เพราะวรดาติด number ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ number 6นะคะ ตัวนี้ number 6นะคะ สวยงามจริงๆนะคะ สวยงาม550 บาทเหมือนกันนะคะ ขายเทๆขายสุดๆ เพื่ออุดหนุนพ่อแม่พี่น้องของกลุ่มทอนะคะ วรดาก็ไม่รู้จะเอาอะไรมารีวิวแล้วนะคะ เพราะว่าสินค้าของเราก็มีมากแต่ฟ้าฝนไม่อำนวยนะคะ ก็ไม่สามารถจะรีวิวได้นะคะ ขอความเมตตากรุณาดูย้อนหลังหรือรีกลับก็ได้นะคะ คลิปอื่นๆมีสินค้าพร้อมขายนะคะ มีสินค้าพร้อมขายนะคะ มีตลอดนะคะสินค้านะคะ สินค้าที่เราลงไปแล้วก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่าจะหมดนะคะ ขอให้ท่านดูแล้วก็แคปหน้าจอส่งมาหาวรดาผ้าครามได้นะคะ สินค้าเรามีพร้อมขายนะคะ มีพร้อมขายนะคะ พร้อมขายจริงๆค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ เบอร์6นะคะ ต่อมาเป็นมีเบอร์7นะคะ เบอร์7เป็นหลองใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็นหลองใหญ่นะคะ งามมากนะคะ งามมากนะคะ เป็นหลองใหญ่นะคะ สวยจริงๆนะคะ เป็นหลองใหญ่นะคะ ตัดเป็นกางเกงก็สวย ตัดเป็นผ้าถุงไม่ต้องซับกาวก็สวย ตัดเป็นกระโปรงหัวรูดก็สวยนะคะ ขอยกเป็น number 6นะคะ สวยงามนะคะ number 6โอ้ย number 7พูดผิด sorry sorry I forget นะคะ number 7นะคะ550 บาทนะคะ ซื้อฝากแม่ๆได้เราเย็บโดยที่ ไม่ต้องซับกาวก็ได้นะคะ ไม่ต้องซับกาวได้แน่นอนเลยนะคะ เนื้อผ้าแน่นนะคะ number 7นะคะ ในคลิปนี้นะคะ number 7นะคะ number 7นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ number 7นะคะ number 7 550 บาท มีผืนเดียวเท่านั้นนะคะ มีผืนเดียวสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ1คูณ2เมตรนะคะ1คูณ2เมตรมาตรฐานแต่2เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง2เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ สินค้าของเรามีจำนวนจำกัด2เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้อยู่ใน2เมตรนะคะ2เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ ผ่านไปนะคะ ต่อมาเป็น number 8นะคะ number 8 number 8เนี่ยสวย ลายเรียบสีละเอียดนะคะ ตัวนี้จะเป็น หมี่หลองแต่ตัวนี้ไม่มีขั้นบักไม้นะคะแต่เป็นหมี่หลอง2ตะกอปกติตัวนี้จะแพงนะคะขายผืนละ700นะคะแต่วรดาก็เอามายกให้พ่อแม่พี่น้องนะคะเหมือนกันเห็นไหมคะปกติตัวนี้เข็นมือตัวนี้เข็นมือตัวนี้วรดาจะขายธรรมดา700นะคะผืนนี้แต่เราก็เอามาโปรให้พิเศษคะกันไปเลยนะคะ550 บาทนะคะวรดาก็พิเศษให้ในคลิปเดียวกันนะคะ550 บาทอันนี้เป็น number 8นะคะ number 8นะคะ550เนื้อแน่นมากคุ้มค่านะคะคุ้มจริงๆคุ้มเกินคาดเลยนะคะคลิปนี้ถ้าท่านใดสนใจแคปหน้าจอมาเลยนะคะแคปหน้าจอมาเลยสินค้าของเรามีนะคะ550 บาทนะคะ550 บาทนะคะและวรดาก็ยังมีอีกเหมือนกันนะคะสินค้าที่ ของเราก็มีนะคะมีเดี๋ยววรดาขอเพิ่มเติมนะคะมีสินค้า เพราะว่าตัวนี้มันพอดี สินค้าของเรามานะคะมาแต่พอดีมันยังพอมีเหลือนะคะนี่นะคะท่านดูดีๆนะคะ ตัวนี้คลิปที่ลงไปแล้วและ 2-3 คลิปก็หมดไปทุกคืนนะคะแต่วันนี้ตัวนี้ยังมีนะคะวรดาก็เลยเอามาเพิ่มเติมในคลิปเดียวกันนะคะขายในราคาเดียวกันนะคะ550นะคะ สวยนะคะมีผืนเดียวนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้ก็มีผืนเดียวนะคะ นี่สวยงามมากนะคะ550เหมือนกันนะคะอันนี้ขอยกเป็น number 9นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ number 9นะคะ สวยค่ะอันนี้ เข็นมือลายสายรุ้งมีผืนเดียววรดาก็เลยขอมายกใส่กันเลยนะคะยกในราคาพิเศษยกใส่กันเลยนะคะ number 9นะคะ number 9นะคะ550 บาทนะคะมีผืนเดียวนะคะตอนนี้มีผืนเดียวเพราะสินค้าทั้งหมดหมดไปแล้วนะคะรุ่นนี้ลายสายรุ้งวันนี้ไม่มีสักผืนเลยนะคะ ขอยกเป็น550 บาทในราคาพิเศษนะคะ และวันนี้เราก็จะมาให้พ่อแม่พี่น้องนะคะตัวนี้เที่ยวที่แล้วก็มีนะคะแต่วรดาก็ยังมีมาอีกนะคะวันนี้แม่กุบทองเพิ่นได้มาชิ้นเดียวนะคะวรดาก็จะมายกให้ ในราคาพิเศษเลยนะคะตัวนี้ยกไปเลยมีผืนเดียว450 บาทนะคะถือว่าโปรโมชั่นให้นะคะ450 บาทนะคะขอยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะขอยกไปเลย number 10นะคะยกในราคาพิเศษเลยนะคะ450 บาทนะคะท่านใดสนใจแคปหน้าจอนะคะซื้อไปฝากไปต้อนหรือไปตัดกางเกงก็สวยนะคะ450 บาทถ้าวรดาซื้อมาเองปกติขาดทุนแล้วนะคะแต่พอดีกลุ่มแม่ทอโอทอเพื่อนมีชิ้นเดียวเพื่อนเลยก็มาขอฝากวรดานะคะขอยกเป็น450 บาทนะคะต้นทุนเลยนะคะยกให้แม่กลุ่มทอนะคะในสินค้าพิเศษมิตรภาพ450 บาทนะคะ โอเคนะคะ ในคลิปนี้เราก็มีเข็นมือนะคะ เข็นมือลองหมักไม้สวยงามมากนะคะ เข็นมือลองหมักไม้สวยจริงๆนะคะ แล้วก็มาให้พ่อแม่พี่น้องได้แคปได้ซื้อได้สินค้าดีๆงามๆไปฝากไปต้อนนะคะ ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ สงกรานต์ก็เป็นเทศกาลของคนไทยนะคะ คือปีใหม่แบบแต่โบราณนะคะ แต่โบราณตการมาคือ สงกรานต์นี่เป็นปีใหม่นะคะ พอมายุคใหม่ๆก็มาตั้งเป็นเดือนมกราเป็นปีใหม่นะคะ แต่สงกรานต์จริงๆสมัยโบราณคือสงกรานต์เป็นปีใหม่นะคะ วันนี้เราก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอจะไปซื้อฝากไปต้อนแม่ก็ได้ต้อนพ่อไปตัดเสื้ออะไรก็ได้ทุกอย่างนะคะ ฝากลูกฝากหลานได้หมดนะคะ ไปตัด ให้พนักงานในกลุ่มบริษัทหรือไปตัดขายได้หมดนะคะ ในคลิปนี้วรดาก็มีสินค้าดีๆงามๆมาให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ถ้าท่านสนใจแคปหน้าจอหรือแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนได้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาชม อย่าลืมนะคะ เข้ามาดูมาชมกดเพิ่มเติมกดติดตามและกดดูโฆษณาให้วรดาด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ